ทางนี้ได้ฮะ
ทางนี้เหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใครยังไงก็ได้นะครับคนนี้โดนัทก่อนนะฮะ
ตอนเดินมากูมองปุ๊บรู้เลยคนนี้ทรงโด
เฮ้ยทำไมครับ
น่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
น่าค้นหา
เฮ้ยน่าค้นหา
อะไรคือทรงโด
มีความเสน่ห์
สวัสดีเจ้าเจอน้องพาวนะเจ้าเป็นคนเจียงใหม่เจ้าอยู่ในเวียงเจ้า มาเลยไม่คิดอะไรหรอ มาเลยมา ลงไปเลยได้ไหมเอ้ย ขอจับผมหน่อยค่ะ
ได้ดิ
เฮ้ยตัวท็อปด้วยว่ะ
อันดา
น้องอันดา
เปล่าพี่ผมจะดูตะเข็บเฉยๆสักที
ไอ้ดูหอยน้องกระเจ้าไอ้ดูหอยน้องกระเจ้า
มาดูดหอยดูดหอยดูดหอย
พี่จะดูดหอยด้วยอีกคนไหมคะ
ใช้ที่กี่ดาวครับ
สักสาม
3 ดาวนี่ประมาณไหนอย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่
อ๋ออย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ไว้ว่าเริ่มไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันต้องลอง
สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 27 นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในการที่เราจะมาตีหัวเมืองเนี่ยจะเป็นร้านอื่นไปไม่ได้เลยนะครับก็คือร้านไม้เอกการ์เด้นนะครับไม้เอกการ์เด้นอยู่ที่ไหนจริงๆอยู่เส้นสันกำแพงใกล้ๆกับตลาดเจริญเจริญนะครับหรือถ้าคุณมาจากกรุงเทพเนี่ยก็คือก่อนเข้าเมืองนั่นเองทางทีมงานร้านนะครับจัดไว้ให้เรานั่งอยู่ที่โซนซูเปอร์ VIP แต่ผมว่ามันใหญ่ไปสำหรับทีมงานเราไปหน่อยนะครับแล้วตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ขอเริ่ม EP หลักเลย EP ที่ 27 นะครับขอให้เป็นแบบเดิมนะครับอายุ 25 ปีขึ้นไปค่อยรับชมนะครับน้องๆหนูๆใจเย็นก่อนสำหรับ EP ที่ 27 ครั้งนี้นะครับตีเมืองเหนือ 2024 เชียงใหม่กับร้านไม้เอกการ์เด้นครับผม เข้ามาดูห้องแรกกัน มาฟาดกล้วย อันนี้ไม่ใช่ห้องอันนี้ไม่คือห้องตัวละ10 10 10 10 4 10ไม่นับหันหน้าเข้าหากันอีกไม่นับยืนปาร์ตี้ตรงนี้อีกและพี่กรณ์หมุนเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเป็นรองเท้าดีเจหรือที่เรียกว่า
บูธ
บูธดีเจ
ดีเจโดหน่อยครับ
ดีเจโดฮะสวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ DJ A0 นะครับหรือภาษาไทยคืออศูนย์นั่นเองนะฮะ ไอ้บุ๊ทไอ้บุ๊ทไอ้บุ๊ท เราคือ DJ A0 เฮ้ย A0 คืออะไรครับบุ๊ทอศูนย์ไงเพื่อน
แล้วถ้าโค้กซีโร่อะ
โคเสี่ยว พี่กรณ์ถอยให้เห็นหน่อยฮะว่าถ้าดีเจอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆจะมาปาร์ตี้กันประมาณ40กว่าคนมีจอกี่จอครับ
แทนไป
1 2 3 4 5 5 จอกล้วยทอดนะครับ
6 จอ
6 จอไอ้หายไปไหนจอนึงครับข้างหลังผมเราจะไม่ตะโกนแล้วเพราะว่าเรากลัวเสียงมันจะพีคนะครับกลัวใช้งานไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าร้านเขาเป็นอย่างเงี้ยด้วยระบบต่างๆเขาฟูลอยู่แล้วไฟแสงสีเสียงห้องน้ำส่วนตัวเมื่อกี้ผมยังไม่ได้พาไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำดีกว่าที่ว่า2ห้องน้ำในห้องเดียวจะเป็นยังไงช่างแอร์พูดว่าอะไรครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
เป็นสุขภัณฑ์สำหรับท่านชายนะครับไม่ต้องไปเยี่ยวเปื้อนขอบนะครับตามเข้ามาครับคือเป็นชักโครกแล้วกันแบบนี้นะครับจะมี2ห้องใช่ไหมครับพี่กรณ์หรือถ้าจะขี้เกียจพิมพ์ตอนทำคือ x 2ห้องน้ำแล้วก็
คูณ2
2 x 2คูณ2โอเค จับหลังกันทำไมครับเนี่ย อ๋อถอยหลังอีกห้องหนึ่งเผื่อคุณไม่เห็นภาพก่อนเราจะเข้าห้องน้ำคำขวัญคืออะไร
นมใหญ่
นมใหญ่
ไข่สวย
ไข่สวย
รวยพิตตี้
รวยพิตตี้ต้องที่
ไม้เอกการ์เด้น
นี่รักลูกค้า
ที่เยี่ยวเขาเยอะนะ
คือก็เหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยครับ X2 ไปแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ Coming soon Crystal Club
ครับ มาซาด
ฮะเฮียวันไหนวะไอสัตว์ ห้องมึงใหญ่ไปหรือเปล่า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 ขอย้ำนะครับสิ่งที่คุณเห็นอยู่ไม่ใช่ลานกิจกรรมไม่ใช่ลานของร้านนะครับคือห้องส่วนตัวสำหรับไม้เอกการ์เด้นเชียงใหม่ มินิมอลลงมาหน่อยแล้วกันหรือที่กรุงเทพเขาจะเรียกว่าไซส์ S นะฮะเขาบอกแปลกที่อะไรที่นี่ก็เรียกไซส์ S ไอสัตว์อ้วน และนี่นะครับก็คือห้องไซส์ S ของทางร้านไม้เอกการ์เด้นนะครับจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะมีแบบนี้6ห้องส่วนตัว2คนไม่เกิน5คนกำลังดีกำลังใกล้ชิดสนิทสนมกันไม่ต้องห่วงครับสันทนาการนันทนาการก็แน่นไปหมด
คีย์บอร์ดภาษาไทยปะเนี่ย
คีย์บอร์ด พูดทำไมวะเนี่ย คีย์บอร์ดภาษาไทยครับผม
โอเค
เชียร์โลกเลยโลกเลย
โอเค
คือห้อง12 13 14จะเป็นไซส์เดียวกับที่เรานั่งเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับสามห้องนี้จะมีห้องน้ำเฉพาะของตัวเองนะครับโอ้โหเอาอีกแล้วเจอแล้วเอ๊ะมันอ่านคริสตัลหรืออ่านคลายเทลอ่ะ
อ่านอ๋อคลายเส้นขับมัสซาด
เรายอมไม่ได้อยู่แล้วไอ้ใครที่แม่งเขียนมัสซาดใส่หน้าเรา
เราไม่ชอบ
เราจะลุยแม่งให้หมดเลยแปลกใจมากไม่คิดว่าจะมีร้านใหญ่และเจ๋งขนาดนี้มาอยู่ที่เมืองเหนือแห่งนี้นั่นเองรับทันที1 ล้านเยน พูดที่อะไรไม่รู้เรื่องอีกห้องนึงนะครับอีกโซนนึง
อันนี้ได้กว้างไม่ได้ลึก
ปกติเราได้กว้างได้เลยครับ
ผมได้ลึก
คุณลึกลึกลึก
ลึกด้วยกว้างด้วยผมอ่ะ
กว้างตื้น ถูเหมือนที่เคียวบุรีอ่ะกว้าง
กว้างใหญ่แต่ตื้นจัดเลย
โทษอาจจะพูดประจุไม่ดีไม่ดีอาจเป็นห้องแบบนี้นะครับ เฮียที่เปิดประตูอยู่นี่ เหมือนกันพี่กรณ์อันนี้เป็นห้อง V7 เป็น S Plus เหมือนกันผมใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้คือห้องสำหรับ high class ขึ้นมาหน่อย เชิญฮะเท่าร้านที่เราไปมาก็คือจะมีห้องแบบนี้คือห้องไฮไลท์สัก3 4 5 ห้อง
โดยส่วนมากจะไซส์นี้คือห้องใหญ่สุด
จะใหญ่สุดไม่ได้มีโคตรพ่อโคตรแม่
ไม่ใช่ห้องเหมือนกึ่งหอประชุม
และที่ทุกท่านกำลังจะได้เห็นเขาชื่อห้อง KFC เฮ้ย KFJ
KTV ห้อง ATV มันจะไปขับที่ไหนแล้วเหมือนห้องซูเปอร์ VIP ที่แสงสีแบบนั้นฟูฟู
ความชื่นชอบไม่เหมือนกันเลยยิ่งดี งั้นเราไปพามาดูห้องนี้ก่อน จริงๆห้องนี้นะครับลายล้อมไปด้วย1จอ2จอ3จอถ้าเปิดไฟหรือเปิดอะไรที่มันซิงก์กันนะครับผมพูดเลยเพราะเป็นคนไม่อวกาศนี่คือห้อง KTV สำหรับไม้เอกการ์เด้นปากผมก็จะไปปีกไม้อยู่นั่นแหละครับผมบอกให้กลางทางเลยดีกว่าที่นี่ดิ้งละ
350 40 นาที
นี่ไม่ธรรมดาเราจะเดินไปดูดีเจกันดีกว่า เอาเลยไหม
เอาเลย
นี่ต้องงี้ทีมงานฟองมันต้องงี้ ไม้จะเปียกช่างแม่ง อันนี้ที่เราจะมาเจอคือผู้จัดการนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แอนนะคะ เป็นผู้จัดการร้านนี้ค่ะ ร้านไม้เอกการ์เด้นของเรานะคะ อยู่ตรงก่อนจะถึงตลาดเจริญเจริญค่ะ
ตลาดเจริญเจริญใช่ไหมพี่โอเค
ใช่ค่ะก่อนถึงตลาดเจริญเจริญค่ะ map เราตรงแน่นอนค่ะ ปักหมุดได้เลยค่ะ
ดนตรีสดนี่จะเริ่ม สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ เว้นไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีดีเจของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนหน้ามาเรื่อยๆค่ะ
ผมขอเดินต่อนะครับพี่ดีครับเชิญมาอันนี้เรายังไม่เห็นนะครับน้องๆเห็นว่าผ่านๆแล้วกันผ่าน
<laughs> มันผ่านแวบๆ
โซนต่อไปนะครับที่เราจะพามาโซนอะไรสักอย่าง <laughs> มีหลายโซนมากจนพูดไม่ถูกขอโทษนะครับพี่แอร์ผมจำอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
ห้องไหนมีลูกค้าแล้วพี่บอกผมหน่อยนะ
เมื่อกี้ฟืบไปแล้วห้องหนึ่ง
เรามาก็ประมาณ 3 ทุ่มอันนี้ 4 ครึ่งแล้ว ไม่แปลกที่จะมีลูกค้าอุ้ย
V9 เขาบอกว่ามี
มีคนนะ
เขาบอกว่า V9 มีเมื่อเปิด V9
ก็คือย่อจากไอห้อง KTV เมื่อกี้ชับลงมาหน่อย
แต่ผมก็มีแสงสีทุกห้องแต่เรายังไม่ได้เปิดไง
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือจอนะครับที่คุณเห็นนี่ไม่ใช่อะไรมืดๆดำๆทั่วไปครับจอ
ไม่ใช่แผ่นอะคริลิกนะครับจอทีวีนะ
ไม่ใช่ครับจอฮะ จอที่สตีเวนสปิลเบิร์กอะที่มันกัดลงไปในน้ำทะเลแล้วก็จอโอเค
จอนั้นฉลามจอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โคตรเก่าเลย
ไม่ใช่ป่ะ โทษสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
พรค่ะ
คุณพรเหรอครับผมทำยังไงผมถึงจะได้พรนัก 3-4 ข้อเนี่ยฮะ
ต้องขอพรแล้วแหละค่ะ
ต้องขอพรแล้วพรจะให้ไหมครับ
ถ้าขอถูกข้อก็จะให้ค่ะ
ดิวดิวดิวสวัสดีครับโอ้โซนนี้ถ้าฝนไม่ตกนะงดงามพระราม 8
งดงามท่าแพ
งดงามท่างดงามสันกำแพง
งดงามใส่กำแพง
ท่าแพเอามาจากไหนวะ เป็นเหมือนโซน
แป๊บนึง นี่ร้านเลยเขาวงกต
พี่แอร์ครับใหญ่มากฮะผมเดินประมาณครึ่งชั่วโมงมันยังไม่จบห้องเลยครับ
เดินออกไปเยี่ยวกูกลับห้องไม่ถูกนะเนี่ย
พร้อมยังครับพาไปดูครับโอ้โหพี่แอร์มาเดินคู่ผมเลยก็ได้ครับอันนี้คือห้องอะไรครับพี่แอร์
โอเค อันนี้คือห้อง M2 นะคะ ห
ครั้บ
อง M2 ของเราเนี่ยน่าจะจุได้ประมาณสัก 20 กว่าคนได้
โอ้โห อันนี้คือ M2 นะครับ
ใช่ค่ะเนี่ย
20 คน
ใช่ค่ะประมาณนั้นแต่มันถ้าเกิดเยอะกว่านี้พี่แอว่ามันน่าจะอัดแน่นกันเกินไป
จริงเหรอพี่
มันน่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ใช่ค่ะเรามีห้องน้ำในตัวนะคะ
คืออะไรครับพี่แอร์ เป็นเหมือนโซน super VIP ไหมพี่ที่ต้องเหมาชั่วโมงเหมือนกันหรือยังไงครับ
อันนี้เราไม่ต้องเหมาชั่วโมงก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดเรามีฟรีห้อง 5 ชั่วโมงค่ะ 7,900 บาท
7,900ได้ห้อง5 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
very good นะโอเคครับพี่แอร์ครับห้องน้ำอยู่ไหนพี่
ครับ นี่เลยครับผม
อุ๊ยซ่อน
เราจะซ่อนอยู่ตรงนั้นค่ะ
อันนี้มองตรงเห็นปะล่ะ
เห็นมึงเพิ่งเปิดเมื่อกี้
อ้าว ทำไมไม่ได้สังเกตสิพี่เด้อ ผมไม่เล็กนะครับมาตามมาดูเจออีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมาศาสตร์กูไม่ชอบใครมาหยามเราอย่างเงี้ยพี่กรณ์
เดี๋ยวพามาคราวหน้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ต้องมาแล้วล่ะ
เจอกันเจอกันโอเคไป โอ้ยเบียดกันไว้ โอ้ยโอ้ย
แต่ M1 นะค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะคะเล็กกว่าห้อง
เขาใช้ครับ
M2 นิดนึง
ฟังที่พี่แอร์พูดนะครับค่อนข้างจะ
ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง
เดี๋ยวมาดูค่อนข้างจะ
เล็กนิดนึง
ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะคะฝั่งนู้น
โอ้โหอันนี้ห้องน้ำส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับชักโครกแยกหญิงชาย 100% นะครับผมไม่ได้ข่าวว่ายังมีห้องอีก
ใช่ค่ะ
เชิญครับพี่แอร์ครับ <laughs> มีกี่โซนเนี่ย
จริง
โอเคห้องนี้ก็2 2 2 10นิดหน่อย
ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย
กำลังดีไม่มีครับไม่มีจะมีโซนด้านนอกครับ
จะหลอกให้หา
โอ้ผมเดินจนคล่องนะฮะ ลืมกลางวันลืมกลางคืนไปเลยนะครับพี่แอร์
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับพี่แอร์ครับ อุ้ยแต่ทำไมห้องนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอพี่นี่ประชุมลับข้างหน้ามีกาดอยู่อย่างนี้คนหนึ่งใครจะรู้มึงทำอะไรวะแหมน
รู้ตรงกาดยืนเนี่ย
อ๋อเกมตรงกาดนี่แหละโอ้โห
มีให้อาบพร้อมกับบ้าน
เดินหัวปวดเลยฮะขอบคุณครับถึงห้องที่ทีมงานฟองมันนะครับขับรถมา700กว่าโลเพื่อร้านไม้เอกการ์เด้นนะครับเราจะมาตีเมืองเหนือกันสำหรับ EP ที่27นะครับผมขอย้ำอีกครั้ง25 ปีขึ้นไปค่อยรับชมนะครับ โอเค
การตกแต่งของเราก็จะเป็นโทนสีเทาทั้งหมด
อ๋อเดี๋ยวผมขอเบาเพลงนะครับแป๊บนึงนะครับพี่แอร์
ค่ะ พี่แอร์เป็นคนเซตเมนูอาหารให้ทีมงานค่ะอันนี้จะเป็นปลาสองใจนะคะ
ปลาสองใจ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นทอดกระเทียมอันนี้จะเป็นเปรี้ยวหวานค่ะ
ปลาสองใจ ว่ะอันที่สองครับ
อันนี้จะเป็นข้าวผัดปูค่ะปูใจเดียว
ปูใจเดียวข้าวผัดปูครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อเปื่อยผัดโหระพานะคะน่าจะเป็น
น่าจะหวานเจี๊ยบ
signature ของทางร้านด้วยใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
ใช่ไม่เคยเห็นครับ
signature ของทางร้านด้วยนะคะจะเป็นเต้าหู้น้ำแดงค่ะ
เต้าหู้น้ำแดง
ใช่ค่ะนี่จะเป็นหอยช็อต
หอยช็อตอาจจะยังเห็นไม่ชัด
มาไม้เอกต้องมาทานหอยช็อตนะคะ
จริงไหมครับมาเชียงใหม่ต้องมากินหอยช็อตที่ร้านไม้เอกการ์เด้
โอเค
ลืมแคบหมูไปนะพี่หนุ่มลืม
นนะครับ ข้ามไปก่อน
อันนี้จะเป็นผลไม้คอนโดค่ะ
อ๋อโอเค
ร้านทั่วไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจานธรรมดาแต่ของเราเนี่ยจะเป็นคอนโด
ครับ
เพราะ
อ๋อ
เรามีค่าส่วนกลางด้วย
ใช่ไม่ใช่คอนโดแบบนั้น
อ๋อใช่ค่ะเราเป็นค่าส่วนกลางคอนเซปต์ของไม้เอกการ์เด้นนะคะกลิ่นต้องหอมแอร์ต้องเย็นเพลงต้องดัง
และมันไม่ใช่ห้องมันคือ วันนี้เราขอบคุณพี่แอร์ก่อนนะครับพี่แอร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มึงคือใครครับเนี่ยที่มึงมาเนี่ยฮะ
กูก็เพื่อนมึงไง
ครับเขาคือเพื่อนผมนะครับคุณชาตรีคุณหมูหรือคุณแว่นเตอะแว่นตึงแว่นเฮียอย่างเขาเป็นคนเชียงใหม่นะครับเฮ้ยมาไม้เอกเว้ยเฮ้ยจริงเหรอวะ ดับโลกนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมข้ามเพื่อนไปเลยเพื่อนคุยเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค มาแล้วหนึ่งเอาไมค์คืนกูมาไอ้แว่นเตอร์สวัสดีครับเชิญเดินเข้าไปข้างในเลยครับขออนุญาตใครยังไงก็ได้นะครับคนนี้โดนัทก่อนนะฮะ คนแรกครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพลอยค่ะ
คุณพลอยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ อุมอิมค่ะ
อุ๋มอิ๋ม
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อพราวค่ะ
คุณพาวนะครับคุณได้ยินกันหมดแล้วนะครับ
แอมค่ะ
แอม
ชื่อบีค่ะ
กับ
บีใช่ไหมครับ
บี คุณจะไปเสียงคุณย้ำทำไมครับ
อันดาเจ้า
อันดาเจ้า คนที่ไหนครับอันดาเจ้านะฮะ
หางดงเจ้า
หางดงหางดงคือจังหวัดอะไรครับโทษที เชียงใหม่นี้ใช่ไหมครับผมไม่รู้จริงๆเนี่ย
ค่ะ ชมพู่ค่ะ
คุณชมพู่นะครับคุณจำชื่อเอาเองนะครับ คุณน้องพาวครับเดี๋ยวคุณอยู่นานๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชุดใหญ่ของทีมงานผมมาครับเพื่อให้มาเห็นคุณกับตาครับ ว่ามันจะเด็ดขาดเกินไปแล้วใช่ไหมครับพี่กรณ์ นี่พี่ก่อนเขาจี้เขาตั้งจี้ฟรีอยู่เนี่ยคุณพราวครับผมฝากคุณแนะนำตัวอีกทีครับคุณเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อชื่อพราวค่ะอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในเมืองเลย
คุณเขาเรียกอะไรอู้คำเมือง
ได้
แจ๊คำโจ๊ะอะไรพวกนี้ได้ปะ
สวัสดีเจ้าเจอน้องพราวนะเจ้าเป็นคนเชียงใหม่เจ้าอยู่ในเวียงเจ้า
มือขวาใครใช้บึ๊บแดกหมดแก้วเลยนะครับคุณชาตึงคุณอัดวิดีโอนะฮะให้เมียคุณดูเลยครับผมเพื่อนเหี้ยวันนี้เราห้ามใช้นิ้วชี้นะครับเราให้เกียรติกันใครใช้นิ้วชี้ไอ้หยิบอันนั้นให้หน่อยแดกโอเคไหมครับชื่ออะไรครับคุณชาตรีคุณแนะนำน้อง
จำไม่ได้แล้ว
อันดา
น้องอันดา
เขายังไม่มี rate ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะบอก rate กันดื่มกี่ดาวครับ
5
ดื่ม5ดาวพูดคุย
พูดคุยก็5
พูดคุย5ดาวเราฟังกี่ดาวครับ
น้อยมาก
เอาดาวเดียว
สายคุย
สายคุยใช้ชี้กี่ดาวครับ
สัก3
3ดาวนี่ประมาณไหนอย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่
อ๋ออย่างนี้ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ไว้ว่าเริ่มไม่ได้
ครับดื่มกี่ดาวครับ
5 ดาวค่ะ
ดื่มเก่งซะด้วย
ดื่ม5ดาว
คุยแล้วครับ
5เลยค่ะ
โอ้โหพูดเก่งสบายผมแล้วล่ะ รับฟังครับ
สัก4ก็ได้ค่ะ
รับฟัง4ดาวเฮ้ยมันตัวท็อปดีกว่าได้ชิดกี่ดาวครับ
สัก3
ไปที่ร้านนี้กลางๆไปก่อน
สาวเหนือต้องแบบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยก็เจ้าอีกแล้ว
ส่วนตัวคุณเองได้กี่ดาว
ให้4ค่ะ
จริงเหรอแข็งอยู่เหรอ
อะไรแข็งคะ
ก็คือกินเหล้าดิ
รับฟังก็6เลยได้ไหมคะไม่ใช่5ดาวใกล้ชิด3มาคะ3ไหม
3ดาว
เมาก็ไม่แน่
เมาก็ไม่ไอ้มันต้องไปดิวะ
ดื่ม4ดาวค่ะ
ดื่ม4ดาวแล้วฟังกี่ดาวดีครับ
4ดาวค่ะ
พูดคุยกี่ดาวครับ
พูดคุย3ค่ะ
เมื่อกี้มึงคุยไม่หยุดเลยนะ
เฮ้ยใกล้ชิด4ค่ะ
เฮ้ยแม่งไม่พูดกัดปากอย่างเดียวดื่มกี่ดาวครับ
5ค่ะ
ใกล้ชิดกี่ดาวครับ
5ค่ะ
แล้วฟังกี่ดาวครับ
น้อยมาก1ก็พอ
พูดคุยกี่ดาวครับ
5ค่ะ
โอเคไม่พูดอย่างเดียวไม่ฟังเลย
ไม่เก็บขวดค่ะ
ไร้กาศ
รายได้เสริม
รายได้เสริม
เหมือนเขาแอบฟังแล้วนะ
เขาไม่แอบเขาฟังเลยกินข้าวนะ
ง่ายดีกว่าเรา
ตอนเดินมากูมองปุ๊บรู้เลยคนนี้ทรงโด
เฮ้ยทำไมครับ
น่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
น่าค้นหา
เฮ้ยน่าค้นหา
อะไรคือทรงโด
มีความเสน่ห์
ยิ้มสิ
เฮ้ยดูยิ้มสิ
ตามทำไมเนี่ย
น้องพาวครับน้องพาวเปิดวาร์ปได้ไหมครับผม
วาร์ปเหรอคะ
ช่องทางติดต่อ
ไม่ใช่ต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นให้หรือแกจะขึ้นให้ อ้าวมือขวาเลยครับกินขวดนั้นให้หมดไปเลย พูดเล่นพูดเล่นเอาแค่หยิบแก้วอย่างเดียวแก16โพส
ไม่ใช่อันนี้เพิ่งโพสต์เมื่อเดือน2 เดือนที่แล้ว
2 เดือนที่แล้วกูไม่ตามแล้วกูจะได้เห็นภาพ
ก็ยังไม่มีช่างภาพถ่ายให้ไงจับไฟเหรอคะจับอย่างนี้
นี่เกิดไฟมันเคลื่อนไหวแล้วต้องจับยังไงล่ะ
เคลื่อนไหวไงขึ้นลงขึ้นลงเหรอขึ้นลงขึ้นลง
ไฟลอยด้วย
เราเขินจนหน้าดำหมดแล้วเธอ
พี่ส่วนตัว เครื่องหน้าปกเขียน EP พาวมาเลย
โอ้โหใจเย็นๆนะเราอายคนอ๋อไม่เคยเห็นหน้าแบบนี้ใช่ไหม คุณนะ
ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยพอจะกะได้3 4 3 4
32ก็พอแล้วเปลืองพื้นที่ซะไหน
เอา iPad มา มงเปียงเปิดเฮ้ยเอา iPad เลยเหรอ
ส่งคลิปไป
ทำอะไรอยู่ครับผม
น้องอันดาครับ
อ๋อโอเคแล้วแฟนคุณชื่อ
ชื่อพีชครับ
และไอ้พีชนั้นอยู่ไหนฮะตอนนี้
อยู่บ้าน
อันนี้ถือว่าเหมาะไหมฮะ
เหมาะขนาดเลยครับ
สว่างกว่าไฟกูอีกฮะ
ใช่ครับ
เจ็บเอว
น้องเขาโหดมากเลยครับ
พูดคุย3
3 ดาวงั้นฝากพูดคุยกับเพื่อนพี่สักนิดนึงนะ เพื่อนพี่แม่งพูดคุยติด-5ไอ้เหี้ย
ไปสะพานมอน
แนะนำก่อนมันคืออะไรครับทำไมคนที่เชียงใหม่ต้องแวะมาทานหอยช็อตโอเค หอยใหญ่มากนี่หมายถึงหอยที่ถือ
หอยหนู
ใกล้ชิด3 ดาวไอ้สัส
ใกล้ชิด3 ดาวหอยหนู
ใกล้ชิด3 ดาวดูกูนั่งเอียงขนาดนี้
คุณกินคนละครึ่งตัวแล้วแลกกันเคี้ยวแล้วค่อยคายให้กันได้ไหม
หวาน
พี่ต้องซดแล้วล่ะ
นี่
มาต้องถึงขนาดต้องซดกันเลยวะ
3 2ปุ๊บ
ไอ้ดูหอยน้องกับเจ้า
โอ้ยมา
ดูดหอยดูดหอยดูดหอย พี่กรณ์ มีใครดูดหำผมไหมครับ มีอะไรให้ดูดไหมครับน้องพาวฮะ
คะ พี่จะดูดหอยด้วยอีกคนไหมคะ
แชร์ location ชลดาเพชร เราจะถามกันแบบน่ารักน่ารักเคยอมไหมคะ
ไม่เคยค่ะใส
แล้วต้องมีครั้งแรกที่ไหนดีคะชลดาเพชร เขาบอกว่าสาวเหนือปานสวยจริงป่ะครับ
ปานตรงไหนอะ
ปานหัวมาครับ ผมไม่ออมค้อมนะครับนี่มันก็เที่ยงคืนแล้ว
อินเสิร์ตนมครับ400 ซีซี400 ซีซี
มาก
ใช้แบบผู้ดีผู้ดี
แต่ผู้ดีแล้ว
ผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีอังกฤษเหรอ
งาม พี่อยากกินเปลือกหอยเขาเลย
เมาแล้ว
พี่กินหอยอย่างนี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวพี่กินให้ดูมา
อ้าขาอ้าขาอ้าขา
กินน้ำเงี้ยว น้ำปูมาทำจากปูป่ะ ปูนาปูนา
ไม่ใช่น้ำว่าวเหรอ
ปูนาคือน้ำพริกเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกดิ คล้ายๆปลาร้าของปูอ่ะ
แกดูดน้ำปูพี่หน่อยได้ไหม ที่ที่กูอยู่ไม่เกี่ยวกับปูแน่นอน
คล้ายๆปลาร้าค่ะแต่ทำมาจากปู คือกินน้ำปูบอกว่าถ้าแปลเป็นกำไทยบอกว่าจะแปลว่าอย่างดีแต่ว่ามันคือน้ำปู
แป๊บนึงนะกูสอนพูดนมหล่นมาครึ่งเต้า
แล้วก็ไม่บอกมันจะได้ขึ้นไปดู
ไม่มีกล้องนะแต่มีพี่
ไม่มีนมอ่ะเนี่ย
ถ้าดันขึ้นมามันจะเป็นไงครับอันนี้แท้แน่นอน
ป้าแล้วก็ลามกอ่ะ ไหนไม่เปิงเมมหรอโมก็เลยไม่คิดอะไรหรอ มาเลยมา ลงไปเลยได้ไหมเอ้ยอย่างเงี้ยหรอ โอ้ ใช่ เฮ้ย แล้วก็พอจะได้อยู่หมายถึงภาคปฏิบัตินะ
เมมเทเลไบไม่มีใครแล้ว
ตอนนี้ยืมเงินแล้ว
เออใช่ตอน ไม่ คืออะไรบ้ามสกาม คืออะไรบ้ามสกาม
ไปปั๊มกันสกามมอ หมายถึงว่าไม่
ไปปั๊มสกาม
เหี้ยแดกเทเหล้าเองก็ลืมชงแล้วก็แดกเดี๋ยวตีกู
ทางนี้ได้ฮะ
ทางนี้เหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนน้องเขายังโสดยังซิงอยู่เลยครับ
โสดนะกูเชื่อแต่ซิงกูไม่เชื่อ
โสดจริงแต่ซิงอะข่าวลือ
ต้องลองค่ะถึงจะรู้
แล้วทำไมด้านล่างมันโดนปิดไปแล้วครับเมื่อกี้มันยังเปิดอยู่เลย
น้องเขาถกลงไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
เขาหนาวนมล่าง
ฮะ เขามีนมกี่อันเหรอ
เฮ้ยโหโยกนั่งได้ด้วยเหรอครับ
เจ็บนะกำลังจะถามว่าเขาให้จุกเป้า
เฮ้ย
ถ้าจะมาแอลเจียงใหม่นะเจ้า ถ้าใครมาคาราโอเกะนะมาแอลเลยเจ้ามาเอกเจียงใหม่ เจ้าอยู่ก่อนแยกสันกลางน้อยเดี๋ยวมาได้ขาวงามงามไอเรามาแอลพอเนอร์วันดีคืนนี้ไอจะเจอน้องตัวอะไร ซอยน้องก็ได้นะเจ้าก็มาเลย มาซอยกันหนู ใจไม่ดีเลยใจไม่ดี ออกมาแล้วเขายังเด้งอยู่เนี่ยหรอขาเขาอาจจะชาก็ได้
ก็เป็นได้
เออใช่ก็เป็นได้
ได้
ไม่รู้เหมือนกันต้องลอง
คุณยังไม่เคยใส่ไปไม่ได้เพราะว่าคุณอยู่ทำดี
ถ่ายแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณเซียนนี่หว่าเฮ้ยคุณเซียนนี่หว่าจับมือหน่อยไม่ใช่เฮ้ยคุณเซียนนี่หว่า
วันนี้ยังไม่ได้
เฮ้ยคุณเซียนนี่หว่า
แป๊บนึง
เฮ้ย
โด
แม่หนูสุดยอดหนูจะเป็นคนนั่งถ่าย
ขอจับผมหน่อยค่ะ
ได้ดิ
จริงเปล่าให้จับจริงเปล่าวันนี้ชุดหนูไม่สวยชุดหนูอะสวยสุดก็คือชุดนอน
เราส่งไดเรกกันส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้สิ
เอวอ่อนเขาทำยังไงกันแก
เอวอ่อนคืออะไร
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้จักเลยเราต้องอย่างนี้เหรอ บ้าบอน่ารักจัง
สรุปว่าผมมาเที่ยวคุณหรือคุณมาเที่ยวผมครับเนี่ย
ขอยุบหน่อย
ยุบแปลว่า
ก็ขอยุบอะ
ยุบแปลว่าอะไรเล่า
ก็ขอจับไง
เอ้ยพูดดิ
อบไข่เหรอ
อบใช่
ใครเข้าอมไข่กัน
ก็นั่นน่ะสิใครเขาอมไข่กัน เดี๋ยวเรารอบหน้ามามีแล้ว ท่าเชี่ยอะไรเนี่ย ท่าอะไรก็ไม่รู้พวกคุณกระซิบอะไรกันอยู่เหรอครับ
เขาบอกว่าคิดถึงตอนทำรูปด้วย
จัดคอมโพสบอกกดชัตเตอร์มึงคิดถึงตอนทำรูปด้วย
โอเคครับผม
ให้น้องก็ดูก่อนดีกว่าไหม
อันนี้เราเป็นบริการอะไรเหรอครับอาจารย์ผู้
บริการถ่ายรูปจาก fOngmun Studio ครับผม
แอบลองจับหมดแล้ว
เปล่าพี่ผมจะดูตะเข็บเฉยๆโทษที แตกในพัก
ไข่แตกในพัก
ไปแล้วไปแล้ว ลากกันไปซอยแล้ว ลากกันไปซอย และ EP นี้นะครับสำหรับเฮ้ยหัวใครหัวใครวะ คุณฝากกล่าวปิดทีครับเป็นภาษาเหนือ
EP ที่27นะเจ้าก็คือจบกันที่มาเอกการเด่นนะเจ้า ถ้าไข่แบบผะไก่ไปไก่ไหมไข่มาแอลมาเอกการเด่นก็มาได้นะเจ้ามาถึงแยกสันกลางนี่มาได้ก็มาเหียเนอเออใกล้ตลาดเจริญเจริญเจ้าก็มาแอลหาเนอ
ตลาดที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ กาดหรืออะไรนะ
ประเทศตลาดนะกาด
อ๋อเป็นกาด
เจริญเจริญแม่
เป็นกาดที่อยู่หน้าร้านอ่ะ
ใช่ security อะไรครับเนี่ย
มาใจ security เราก็ต้องไปกาดอยู่แล้ว
สวัสดีครับอะไรเนี่ยแล้วเจอกันใหม่นะครับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาย้ำที่เดิมแน่นอน ครั้งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณไม้เอกด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
เชียงใหม่ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกดี
สนุกดีนะฮะ
จัดเต็มมากแล้วเจออู้กำเหมืองไง
Come check the flow.